ดราม่าอีกแล้วว่าน้อยอะเตง สวัสดีค่ะใครเข้ามาดูวันนี้ก็คือแบบอุ้ยเหนื่อยใจเลยไม่อยากจะพูดวันนี้ขอจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายในเรื่องของดราม่าดาวใจได้ไหมอะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาราหน่อยเป็นกำลังใจ เราจะได้แถลงการตรงนี้ที่เดียวแล้วก็รู้สึกว่าขี้เกียจพูดอะไรที่เป็นดราม่าอีกแล้วท่านผู้ชม <coughs> อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ดราม่าเนี่ยคือสนั่นจะมีเกิดเรื่องรอบนี้จะพูดถึงรอบสุดท้ายแล้วก็จะไม่พูดอะไรอีกแล้วจะให้มันจบแค่นี้วันนี้แล้วก็วันสุดท้ายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาราเคปกับเธอคนนี้หน่อย
เออ
ล่าสุดนะคะนาราก็คือโดนด่าอีกแล้วต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเอาโทรศัพท์เครื่องแดงไหมมาซีในกระเป๋าเราเป็นคนที่ไม่อยากจะโดนด่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะแบบมีดราม่าเท่าไหร่อยากอยู่แบบสบายใจนึกออกใช่ปะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีเพจหนึ่งชื่อว่าเพจอีจันบันเทิงเขาเอาเราไปลง
เออ เออ
วันนี้ขออนุญาตพูดแล้วขอกำลังใจจากใครหลายๆคนที่ดูอยู่นะคะนาราไม่อยากจะพูดแล้วพอพูดเดี๋ยวก็จะหาว่าฟื้นเรื่องเก่าฟื้นเรื่องใหม่แต่อยากมาพูดจากใจตัวเอง
ใช่ อืม
อยากมาพูดด้วยความที่เราเนี่ยออกจากปากตัวเองทุกคนจะได้เชื่อและก็ได้เข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะสวัสดี
เลิศ
1,000 คนดูค่ะ
หนึ่งคนดูแล้วค่ะ
เดี๋ยวนาราให้ดูเพราะว่าวันนี้เราอาจจะพูดในฐานะที่ว่าเฮ้ยพี่ข่าวไม่ต้องทำอะไรหนูแล้วหรือว่าไม่ต้องทำอะไรที่มันไร้สาระแล้วหนูเหนื่อยใจปล่อยให้หนูไปตามยถากรรมของหนูได้ไหมอะแม่จะมานากินแล้วก็อยู่ข้างๆอะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะวันนี้กินตะลิงปิงก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ
เออ 1,100
ก็คือว่าเราอะเอาตรงๆแล้วทุกคนนาราเนี่ยเป็นคนที่อยากจะอยู่เป็น feel ที่แบบว่าเอ้ยขายของขายอะไรแบบว่าตามใจของเราแต่ตอนนี้พอเป็นดราม่าหนูรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่จบไม่สิ้น
เออ เออ
บางเรื่องบางเรื่องไม่ต้องไปเขียนก็ได้เรื่องบางเรื่องแบบหนูว่าคนบางคนเขาก็ไม่ได้อยากรู้นึกออกใช่ปะอ่ะล่าสุดเดี๋ยวให้ดูขออนุญาตเทตะลิงปิงก่อนนะคะ
ใช่ ใช่
น้ำแข็งต้องเอาออกปะนี่คือตะลิงปิงของเปรี้ยวของโปรดเลยนะสวัสดี 1,300 คนดูฝากแล้วก็แชร์นะคะ
ใช่ ไม่เป็น นั่นแหละเอาเลย ใช่
คือหลักๆเลยนาราเป็นคนที่รู้สึกว่าเราอะขอขายของแบบอยู่แบบขายของแบบสนุกสนานเฮฮาดีกว่านะสวัสดี 1,400 คนดูเดี๋ยวเปิดให้ดูจะได้แถลงการ
อืม เลิศ
คนถามว่ารวยเร็วรวยอะไร
เออ
หนูจะพูดเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ขออนุญาตเทตะลิงปิงก่อนนะฝากแล้วก็แชร์แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะอ่ะสวัสดี
อันนี้
1,500 คนดูแต่คนที่ดูอยู่นาราเชื่อว่าหลายคนอาจเข้าใจในตัวนาราเคปว่าเธอคนนี้แหละ
อืม อืม
หลายคนเข้าใจในตัวนาราเคปว่าเธอคน่นี้หลายคนก็ไม่เข้าใจ
ใช ใช่เขาบอกจะดราม่ากี่รอบก็อยู่ข้างนาราเสมอ
เหนื่อยจริงๆพี่หนูเหนื่อยนะอ่ะสวัสดี 1,600 คนดูขออนุญาตเทตะลิงปิงก่อนนะ
ได้รับกล่องสวยแล้วค่ะนารา
จริงเหรอสวัสดีนะคะ อ่ะโอเคพอละลูกพอละปะสับปะรดไหมสับปะรดไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโรยพริกเกลือก่อนฝากกดไลค์กดแชร์อะไรให้หนูหน่อยนะคะอ่ะเริ่มมา
เออ ได้ ช่วยกลับมา
คือตะลิงปิงนะคะเดี๋ยวจะโรยพริกเกลือโรยอะไรอันนี้ออกก่อนเปรี้ยวปะขออนุญาตชิมก่อนนะ
อืม
เฮ้ย
สะใจมาก
เอ้ย เราจะมาลองเปิด
1,600 คนดูแล้วแม่
สวัสดี 1,600 คนดูกดแล้วก็แชร์หนูหน่อยอ่ะเริ่ม
อืม
ขอพูดนะ
มีช่วง
หล่อนพิมพ์จันบันเทิงดูโพสนั้นเลยอ่ะ 1,700 คนดู
อืม
พี่หนูขอพูดอย่างนี้ว่า นาราเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องมาทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเราไม่ต้องพูดถึงแล้วมรสุมทุกอย่างเนี่ยคือดีหมด
เออ อืม
มันพังมาหมดแล้วของนาราหลายคนที่สัตั้งแต่เกิดเรื่องพูดตรงๆนะเกิดเรื่องนั้นขึ้นมาที่นาราลงรูปจากวันนั้นมันพังไปหมดเลยแต่ความบริสุทธิ์ใจเราก็ไม่ต้องพูดถึงละ เราไม่ต้องพูดถึงเยอะแต่สุดท้ายมันพังเพราะนาราเนี่ยก็คืออาจจะโดนแบบว่าในเรื่องของใครหลายๆคนล่าสุดก็มีหมายจากสคบมาอีกแล้วว่า
ใช่ โอ้
เรื่องที่เราลงเนี่ยมันมีการผิดการอะไรแล้วก็โอเคไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่อย่างแบบนี้ว่านาราจะไม่พูดถึงเรื่องตรงนี้แล้วหนูก็คือ ขอบคุณทุกกำลังใจแต่ทุกคนเชื่อปะว่ามันก็ยังไม่จบไม่สิ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าฉันผิดแล้วเราจะไม่ทำในสิ่งที่มันผิดพลาดอีกแล้วทุกคนเข้าใจปะ
อืม
คนเราเกิดมามันผิดพลาดกันได้หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ผิดพลาดแต่ตอนนี้พอหนูผิดพลาดเสร็จแล้วอะหนูก็กลับแก้ไขแล้วก็คือจะไม่ทำอีก พอหนูไม่ทำอีกสิ่งหนึ่งที่มันไม่เกิดมันไม่จบก็คืออะไรปะคนด่าไม่จบไม่สิ้น
เออ
พอคนด่าไม่จบไม่สิ้นเนี่ยคือเราก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจนะเวลาที่โดนด่าล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลายคนจะได้พูดเลยนะว่าอินารามีงานมีเงินได้ยังไงอะ
อืมอืมนะ
เจอปะอะ
เยอะมากเลยอะที่ลงข่าวเลย
อีจันบันเทิงนาราเลยแต่ว่าเข้าใจแหละสื่อเขาก็อยากจะเล่นแบบ อยากจะเล่น
ได้กระแสเนาะ
เขาก็อยากจะเล่นอยากจะอะไรอะล่าสุดทุกคนเห็นไหมฮะ
เจอ
ลบไปยังวะ ขออนุญาตดูเดี๋ยวให้ดู <coughs> รีจันบันเทิง ไม่มีแล้วหรอลบไปแล้วหรอ
อืม ฉันพิมพ์ว่าอีจันบันเทิงดาราไม่เห็นมีแต่อันเก่าเก่าฉันว่าน่าจะมีแหละ
จริงหรอ ฉันขออนุญาตดูก่อนทุกคนคือเขาก็แบบพยายามที่แบบว่าทำข่าวทำอะไรของเขาไปอะเนาะ
อืม อืม 1,800แล้วเลิศ
สวัสดี1,800คนดูไม่มีแล้วลบไปละ
เออเห็นไหมล่ะ
นะคะเขานี่เจอแล้วเจอแล้วโอเค
นี่เจอละเออ ดูสิ
นี่นะคะแต่เราไม่ได้เห็นป่ะทุกคน
เออนี้ไง
ทุกคนเห็นนะ นี่คือข่าวที่เราโดนคือใจบางครั้งอ่ะมันเป็น feel ที่แบบพี่ทำข่าวเลยมันเป็นข่าวที่ไร้สาระเอาตรงๆท่านผู้ชมต่อให้มีไม่มีมันเป็นข่าวที่ไร้สาระมันเป็นการที่เราอ่ะจะโดนแบบว่าโดนโจมตีตลอดถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะแต่หนูรู้สึกว่าไม่อยากให้เอาไปทำข่าวเลยอ่ะไอ้น้ำปลาหวานนะคะ
เออ อืม
คือเราอยากขายของอยากตั้งตัวอุ้ยหนูน่ากินมากเลยอ่ะ
อุ้ย ว้าย
ว้ายน่ากินมากขออนุญาตนะคะเราจะได้พูดทีเดียว
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
รสอ่ะ
สู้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 อืม
รสเกินนะคะอ่ะสู้ๆนะคะแล้วก็นี่นิดนึง นะคะท่านผู้ชมอุ้ย
อ่ะเดี๋ยววันนี้มีแน่นอนว่าทำไมแขนถึงเล็ก
แขนเล็กก็จะได้ฟังนะคะ
เออ
น่ากินมากอ่ะไปลูก
สู้ๆนะคะแม่เออเลิศ
นะคะอ่ะโอเคมา เริ่มแต่ไม่ได้ว่าเพจอะไรอีจันนะเขาก็ยังคงทำแหละ
อืมใช่
แต่คือในคนมันด่า
มันมีคนเอาไปลงกลุ่มลงอะไรไง
<coughs> อันนี้ทุกคนเห็นปะอ่ะ เสร็จแล้วก็มีในกลุ่มเขาก็ด่าว่าเดี๋ยวเราค่อยๆพูดเรื่องกลุ่มในกลุ่มจะเป็นกลุ่มนึงที่เขาชอบด่าดาราอยู่แล้วคือจะพูดอย่างนี้ให้ฟังว่าคนจะถามว่าอินารามีงานมีเงินมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยจะเล่าให้ฟังพูดทีเดียวจบ
เออเออเออแยกก่อน อืม
นะคะขออนุญาตคุกเข่าก่อน ไม่อยากพูดเรื่องนี้พูดจบนะจะได้แบบว่าพอรอบเนี้ยที่นาราพูดแล้วว่าจะได้เป็น feel ที่แบบว่าไม่เอาไปพูดต่อหรือพูดในทางเสียหายหายให้คนมาด่าคนที่ด่านาราก็คือเลิกด่าเหอะ
เออ
ฉันเหนื่อยมากนะ
บางทีก็เหนื่อยเกินไง
อ่ะ
เออแล้วต้อง เออ เออเอาสิ
แล้วเกิด
เลิศเกิน มันเลิศเกิน เดี๋ยวนะ
เริ่ม
ร้อยดราม่าแถมขายของหนึ่ง
มา
อะไรอ่ะ ยังไหวอยู่ไหมน้องนาราเก่งสู้ๆนะ
เหนื่อยแม่ คอมเมนต์แรก
หนูเห็นบ้านพี่นาราด้วย
คอมเมนต์แรกนะ ตอนแรกบอกไม่เหลืออะไรตอนนี้ทำบ้านแรกละ
เออ
ฟังนะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย อีอ่านว่าอะไรชื่อเฟซว่าอะไรเป็นเกย์ด้วย
เอสโคบาเหรอ
เอ็กโคบาอธิบายเลยนะคะ
เอสโคบา
รูปโปรไฟล์ก็คือมีอะไรหมดเลยนะคะ
เออ คนก็ไม่รู้เรื่องไง
โอเคนาราจะอธิบายให้เข้าใจ
อืม
คือจะบอกงี้เขาถามมาก็โอเคถูกต้องแล้วแต่เขาอาจจะอ่านข่าวแบบไม่ครบถ้วน
ใช
นาราบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่านาราเนี่ยยุติในการก่อสร้างบ้านซึ่งการยุติการก่อสร้างบ้านหมายความว่า
่ เออ
บ้านเราทำก่อนหน้านั้นน่ะอยู่แล
ถูกต้อ้ง
วแต่เรายุติในการทำนั่นก็คือของนาราเนี่ยจ่ายเป็นงวดๆซึ่งนาราก็อธิบายไปแล้วทุกออกปะ
อืม
พอจ่ายเป็นงวดเรายุติในการก่อสร้างงวดนั้นเสร็จ ยังไม่ทำต่อพี่
ใช่
นาราหนูขอยังไม่ทำต่อก็คือการยุติหยุดในการสร้างบ้านเพราะเราไม่มีเงินที่จะทำต่อแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าหนูมีเงินหนูก็คือจะทำต่อไป
เออ
เสร็จแล้วเราก็หยุดเพราะเราไม่มีงานไม่มีเงินเข้ามา
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหมไม่มีงานไม่มีเงินเข้ามาอันนี้คือไปฟังเป็นแรงบันดาลใจกับใครหลายคนเลยนะ
เออ
หยุด
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยนาราเคปเธอคนนี้ มีกระเป๋าแอร์เมสอยู่
อืม
ซึ่งรักมากกับเสื้อวงไม่อยากขายเลยทองยังขายออกไปได้เพราะไม่เหลืออะไรจริงๆ
เออ
ก็เลยขายกระเป๋าแอร์เมสได้ไปทั้งหมด3ใบ
ใช่
ขายแอร์เมสได้ทั้งหมด3ใบ ก็เลยเอารถออกจากไฟแนนซ์
ใช่
เอาเงินไปจ่ายค่าบ้านงวดต่อไปก็เลยได้ทำงวดต่อไปต่อไปไง
อืม
นึกออกใช่ไหมคะสำหรับบ้านเนี่ยงวดนี้เราหยุดคาไว้ที่งวดที่7พอนาราขายกระเป๋าได้นาราก็เอาไปจ่ายพี่เอาไปจ่ายเลยงั้นหนูขอที่มันมีทั้งหมด11งวด
อืม
หนูขอจ่ายงวดที่8แล้วก็งวดที่9ต่อไปบ้านมันก็เลยดำเนินการต่อไปได้ นี่ไงคือคนเก่ง
เออ ใช่
นี่ไงคือคนที่สู้ไปได้
ใช่
ทุกคนเชื่อไหมเนี่ยมันคือเหตุผลแต่เขาก็คือจะแบบว่า เหมือนเวลาที่เราล้มอ่ะคนมันจ้องจะเหยียบอยู่แล้วทุกคนฟังเลยนะต่อให้เราเป็นคนธรรมดาหรือคนอะไรก็ได้นะคนจ้องจะเหยียบเราคนจ้องที่จะซ้ำเติมเราอยู่แล้วแต่แค่ขอถามเราบ้างนะคะอ่ะคอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ด่าเยอะคอมเมนต์แบบ
เออ อืม เออ
เกย์กระเทยคือจะรุมซ้ำเติมเยอะแยะมากไปหมดนะคะ
ใช่ ทำไมเป็นอย่างนี้กัน
แล้วก็ถามว่าไวจังงานอะไรคุณเพียงแสงดาวนะคะถามว่างานจังไวอะไรตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยคนจะบอกว่านาราเคปกระเทยเนี่ย
เออ
มีงานมีเงินได้ยังไงอ
เอีอ
นารารวยไวจังอะใครเคยเห็นข่าวกดหนึ่งมาให้นาราหน่อย
อืมคนหนึ่งมา
ใครเคยเห็นข่าวว่าที่บอกว่าอีนารารวยไวจังนู่นนี่นั่นอะถามหน่อยมีใครเคยเห็นข่าวบ้าง งั้นข้าวกดหนึ่งให้หนูหน่อย
อร่อยเออกดหนึ่งมาสิ
หนูจะเล่าให้ฟังพี่เอ็นไม่ฟังเราจะไม่พูดถึงอีกแล้วแต่ว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแค่นั้นเอง
น่ากินมากน้ำลายแตก
หนูจะพูดเลยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ
เออ สู้สู้ค่ะเป็นกำลังใจให้
อ่ะมีไหม มีไหม
ยังไม่กดหนึ่งมาเลย
กดหนึ่งมีไหม
คอมเมนต์มันน่าจะยังไม่ได้มีละมีละคุณแฟรงค์มาละหนึ่ง
มีไหม อ่ะ
อ่ะมีละเริ่มละเริ่มมาเรื่อยๆละ
นะคะ
หนึ่งมาเรื่อยๆละ
นะคะ
วันนี้มันเช้า
เสร็จแล้ว เราเนี่ย ทำไมรวยไวจังนะคะฟัง
เออ
นาราตัวนาราเคปะเธอเนี่ยก็ไม่เคยอยากจะพูดให้ใครฟังก็มีนักข่าวไปพูดอีนารารวยได้เงินจากแม่มณีบ้าง ฟังจริงๆจากใจเลยนะ
เออ
แม่มณีเนี่ยจ้างงานฉันเนี่ย ไม่กี่งาน
อืม
เพราะเขาไปพูดในเรื่องแม่มณีเขาจ้างดาราหมดถามฉันนี่ฉันเป็นคนอยู่ใกล้ตัวเขา
เออ
เยแม่มณีก็เป็นคนที่ขี้งก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมาให้อะไรกับคนข้างๆตัวเท่าไหร่เขาจะให้คนแค่เฉพาะ ฟังนะ ฉันไม่เคยพูดแต่ฉันจะพูดให้ฟังแม่มณีเนี่ยเขาจะให้เฉพาะ ผู้ชายที่เขาชอบก็ไม่ผิด
เออ
เขาจะให้แค่คนที่ประจบประแจงใกล้ตัวเขา ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดอืม
นาราเนี่ยได้จากเขาคือการไลฟ์สดจากคลิปคือตอนนั้นค่าตัว 70,000 เอง
เออ
แต่งานเขาแต่ละตัวที่นาราทำคืองานมณิดาไปถ่ายที่น้ำตกคือทำดีมากเกินเพราะอะไรอยากเป็นลูกรักเขาเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำดีเขาจะจ้างงานเราเรื่อยๆซึ่งเราทำให้เขาดีเขาก็จ้างงานเราเรื่อยๆตลอด
อืม
แต่ทุกงานเนี่ยนะก็คือหมด production ไปเยอะการทำคลิปคลิปหนึ่งอะท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า มันเยอะมากนาราเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยจนแม้กระทั่งฝากเงินไปกับเขาเอง ฝากเงินไปกับเขาว่าทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้เลย
เออ
อ่ะเดี๋ยวจะเปิดแชทให้ดู แต่เครื่องไหนวะฉันฝากเงินกับเขาฉันเป็นคนที่ฝากเงินกับเขาแล้วฉันไม่ได้เงินจากเขานะ
อืม
แม่มันมี ฉันจะแบบแต่แบบคนที่บอกว่าอีนารานู่นนี่นั่นนะคะ แม่เดียเขาชื่อเดียนะอีกเดียหนึ่ง ไม่มีวะ 300,000 หรอ
เออ สู้สู้ยังไงก็อุดหนุนเหมือนเดิม ชัดเจนดีค่ะแล้วเหมือนเดิมเลิศ
เราก็เลยเป็น feel ที่แบบว่าไม่เคยได้เงินอะไรจากเขาเลยนะจากแม่มณีไม่เคยได้
อืม
ใครที่คิดว่านาราเคปคนนี้ได้เงินจากแม่มณีไม่เคยได้ค่ะมีแต่ฝากเงินเขาแล้วก็ฝากเงินเขานะไปทั้งหมดเนี่ยหลายล้าน
เออ
แต่จะบอกว่าฝากทีละ300,000 300,000 300,000ว่าได้งานมาก็คือไปฝากแต่นาราเนี่ยก็โดนเขาโกงไปแต่ไม่เคยเรียกร้องไม่เคยไปแจ้งตำรวจไม่เคยแจ้งความอะไรเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อืม
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วแจ้งความไม่ได้ขี้เกียจไปนั่งผ่อนที500 300มันเหนื่อย
เออ
เพราะเราก็รู้ว่าเขาคงไม่มีวันที่จะได้ปล่อยตัวแล้วเพราะคดีมันเป็นพันล้านอะ
อืม
เราก็รู้สึกว่า ปล่อยเลยเวรกรรมฉันโง่เองก็คือเริ่มตั้งตัวใหม่คือแล้วนาราเป็นคนนึงที่อยากจะบอกให้ทุกคนฟังนารานะต่อให้มีไม่มีอ่ะ ต่อให้เรามี
อืม
วันหนึ่งเรามีนะและเราไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่ต้องอาย ที่จะไม่มี เราลองย้อนไปในวันที่เราไม่มีอ่ะทำไมเราอยู่ได้ทำไมเรายังมีความสุขได้ ทำไมเรายังเป็นคนที่ร่าเริงยิ้มได้ ก็แค่นั้นที่นาราตัดสินใจขายกระเป๋าเพราะอะไรรู้ปะเพราะเราเป็นหนี้เป็นสินด้วยนะคะ
เออ
นาราเนี่ยมีเงินได้ยังไงนาราทำงานตั้งแต่เป็นอะไรเคสตั้งแต่ช่วงอายุ18 17เนี่ยแหละ นาราก็คือได้งานนารามีค่าตัวนาราทำงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ชอบในการทำงานของนารานาราทำหมดไม่ว่าจะบินไปเชียงใหม่ทุกคนจะเห็นงานของนารารับหมดเลยยันอีหมดลูกอ่ะ
เออ
แล้วจะโดนด่าถึงทุกวันนี้ในกลุ่มอ่ะ พูดง่ายๆโดนด่าในกลุ่มจอกๆอ่ะนั่นแหละยันยารีวิวยามดลูกอ่ะท่านผู้ชม
อืม
นะรีวิวยามดลูกจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำหมดที่มันได้เงินนาราไม่เคยได้มีเหมือนน้อยนะบางคนค่าตัวเป็นแสนและแบบเขาจะเป็นแบบว่าเฮ้ยพี่50,000ได้ไหมบางคนเขาไม่เอาแต่นาราได้ไม่เอาเลยเอา10คลิปเอาไหมอะไรเงี้ยคือเราก็เก็บเงินมาตลอดนาราจะชอบเก็บเงินเป็นทองเก็บเงินเป็นกระเป๋าเก็บที่มันขายได้อ่ะ
เออ
ก็คือเก็บเก็บเก็บมาพอเราเก็บอะท่านผู้ชมงานเรามีทุกวันเมื่อก่อนงานเรามีทุกวันเราเป็นเน็ตไอดอลมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ที่พอมีงานมีเงินก็คืออยู่ได้เราทำยังไงให้ตัวเองดังล่ะช่วงแกล้งคนน่ะท่านผู้ชมคลิปแกล้งคนฮัลโหลงูอะไรอย่างเงี้ย คนจ้างฉันทำคลิปตั้งเท่าไหร่ นาราไลฟ์สดเท่าไหร่เราก็เก็บเก็บเก็บเพราะเราไม่ได้มีหนี้มีสินไม่ได้มีภาระอะไรนึกออกใช่ปะมันก็เลยมีเงินเก็บแต่คนเขาไม่ค่อยได้มาโฟกัสเรื่อง เราเท่าไหร่ในการที่แบบว่า มีเงินได้ยังไงวะเอาเงินมาจากแม่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีแล้วหรอก คนเราพูดได้ แต่ต้องเห็นใจกันด้วยนึกออกใช่ปะ แค่นั้นแหละ ต่อ
อืม
เงินปลูกบ้านของนาราเนี่ย ปลูกเป็นงวดอยู่แล้ว ช่างเนี่ยเขาวางเป็นสมมติว่าวางบ้านหลังนี้ไว้4 ล้าน งวดละ400,000 11 งวด10
เออ
งวด
อืม
คนข้างหลังสวยจังครับ ให้โชคให้ลาภถูกหวยเลยนะ ไม่รู้ว่าใครอ่ะ เราก็ เป็น feel ที่แบบว่ากูพูดว่าอะไรนะ จะพูดว่าอะไรเมื่อกี้นะพูดถึงเรื่องอะไร
งวดบ้าน
งด
อ๋องวดบ้าน
งด
ส่วนในบ้านของนารา เรามีแบรนด์ลดน้ำหนักแบรนด์อะไรในเบื้องบ้านของนาราเนี่ย นาราก็คือจ่าย ตามเป็นงวดมีก็จ่ายไม่มีก็ไม่จ่าย
เออ
แล้วไม่ได้ทำเสร็จช้าเสร็จเร็วก็ยังขอให้ได้อยู่
อืม
มีบ้านเป็นชิ้นเป็นอันแต่อย่างนี้เว้ย จะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่า วันก่อนเจอที่หน้าวังใช่นะคะแต่ว่าอย่างนั้นก็คือสุดท้ายมันทำไม่ได้ดวงคนเราท่านผู้ชมเชื่อป่ะมันไม่แน่ไม่นอนจังหวะชีวิตอะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมากเลยนะใครจะบอกชีวิตไม่มีจังหวะมีค่ะมันมีจังหวะขึ้นจังหวะลงจังหวะลงจังหวะขึ้นมันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันได้แค่ไหนจังหวะที่นา3
ใช่
เดือนผ่านไปนะท่านผู้ชม นาราบอกเลยนะ ชีวิตนาราเนี่ย เหมือนตกตายทั้งเป็น งานไม่มีเงินไม่มี
อืม
ฉันไม่ค่อยได้ออกไปไหนกับใครเขาเลยอะไม่ค่อยได้อยู่ไปไหนมันเหมือนตายทั้งเป็นคนที่จำไว้เลยนะ เราไม่มีเงินเราก็เหมือนหมาตัวหนึ่งอะท่านผู้ชมไม่มีเงินก็เป็นหมาตัวหนึ่งเขาไม่ได้ว่าเราเป็นหมาหรอกแต่เราอะจะดูถูกตัวเองคนจะบอกว่าเฮ้ยมึงมาดูถูกตัวเองทำไมจังหวะนั้นอะถ้าใครไม่มีเงินหรือจุดดิ่งหรือมีปัญหาอะไรอะ คนก็ต้องคิดว่าเราเป็นหมาตัวหนึ่ง
อืม
เพราะมันไม่มีคนรอบข้างมันไม่มีกำลังใจมันไม่มีแรงถีบที่จะทำให้เราสู้แต่มันต้องค่อยๆที่จะแบบพัฒนาตัวเองค่อยๆคิดค่อยๆทำตั้งสติอย่างนาราเนี่ยคือเป็นหนี้เป็นอะไรเงี้ยค่อยตั้งสติเว้ยแล้วค่อยๆแก้ปัญหา แก้ไขปัญหาทำในสิ่งที่ตัวเองค่อยๆที่ต้องแก้ 1 2 3ตั้งจังหวะไป จัดลำดับ1 2อันไหนต้องแก้ไหนก่อนอันไหนต้องมาหลังมาอะไรเงี้ย
อืม
แค่นั้นแหละ นะคะถามว่าตอนนี้คือทำมาหากินอะไรนะคะ ทำอะไรอยากเกินตัวคอนเทนต์ทุกอย่างก็คือคอนเทนต์หมดแล้วแหละคนก็ว่าเราเป็นคอนเทนต์บ้างทำผิดก็แค่เรื่องใหม่ในกำลังใจก็มีคือต้องรับรู้จริงๆหรอสังเกตป่ะเวลาเราทำเวลาคนเขาจะเอาข่าวอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่หรือว่าเป็นข่าวคนแบบในวงการเนี่ยไอดอลอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยเนี่ย คนนี้ไปทำนั่นมาคนนี้หน้าเหมือนคนนี้
เออ
คนนี้เป็นอย่างงี้แล้วก็จะมีพวกคอมเมนต์แบบประมาณว่าอะไรนะ กูจะต้องรู้ไหมแมวที่บ้านออกลูก2ตัวเหมือนจะเป็นที่รู้เนี่ย
เออ
บางทีกูก็อายนะว่าอะไรรู้ป่ะบางทีเขาไม่ได้รู้จักฉันหรอกแต่ว่าเขาอะก็ยังจะเอามาลงบางทีฉันอายจังเลยแบบฉันไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะเอาฉันมาลงทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยได้ค่ะ
ใช
แบรนด์ในรักมีตรงนี้เนี่ย
่
ที่ขายอยู่แล้วก็โนโย่
เออ
นะซื้อได้ คอมเมนต์มา
ใช่ตั้งจังหวะไปใครรับมือดีก็รอดใครรับไม่ดีก็หลุดได้เลยถูกต้อง
ใช่ หลุด จังหวะชีวิตนะตอนแรกให้ฟัง มันมานะ มันเทียนมาแบบ ให้เราลงอย่างเงี้ย
ก็ดิ่งไปเลย
ดิ่งเลยฮะให้เราลงดิ่งเลยนะ ดิ่งตึ้ง ทำยังไงวะเฟซเพจปิดการมองเห็นเพจมันคือเหมือนบริษัทเราอะ ที่มันแบบว่าเฮ้ย ไม่มีคนดูไม่มีใครกดไลค์ไม่มีใครกดแชร์นั่นมันคือแบบเหมือนดิ่งบริษัทเราดิ่ง
อืม
ทำยังไงดีเครียดไม่มีงานไม่มีเงินเสร็จแล้ว ทำยังไงให้คนมากดไลค์ทำอะไรคนก็ไม่กดไลค์แกล้งคนแกล้งอะไรก็คือยังไม่คนกดไลค์นะหมายถึงว่าจะมีแกล้งพี่ที่ทำแบบว่าทำคลิปทำอะไรด้วยกันก็คือยังไม่มีใครกดไลค์ยังไม่มีอะไร
เออ
จนเสร็จทุกคนรู้ไหมทำไม จะตั้งตัวยังไงให้มันทัน
อืม
องค์เทพองค์อะไรก็คือไปไหว้ทั้งหมด
เออ
ฉันไปไหว้พญานงพญานาคเอาหมดต่อให้เราไปไหว้องค์พ่อพญานาคอะไรดวงเราตกอ่ะ
มูหมด
เขาก็ช่วยเราไม่ได้จริงๆเวลาขอพรนะถ้าได้อ่ะได้เลยไม่ต้องอะไรเยอะ
อืม
ถ้าได้คือได้เยอะไม่ต้องรออะไรเยอะ คือรอไปเลย
จริง
ดิ่งตึ้ง ใช่ ดิ่งตึ้งของจริง
ใช่ ตอนลงก็ลงแบบไม่ได้ตั้งหลักลงแบบนั่งรถไม่ทัน
นะ ใช่แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกเลยว่าใครที่แบบว่ามีปัญหาในชีวิตก็ค่อยๆสู้
ใช่
ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้หรอกเราไปขอใครเขาก็ไม่ให้
นอกจากตัวเราเอง
สู้ตัวเองอะไรไม่อยากขอเงินใครเลย นะฮะโอเคคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ
น่ากินเลยแซ่บแซ่บ
น่ากินปะ
เออ
มันเพจมันแสบแสบไปทุกส่วง
น้ำลายไหลตามอยากให้พี่นารากินปูม้าอีกชอบ
ชอบเหรอเดี๋ยวฉันจะกินปรุงร้านนะคือเวลาร้านที่เด็ดที่สุด
<laughs> เออ
มาเล่าถึงเรื่องความอ้วนปะเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ที่ว่าอีนารามันผอมมันผอมได้ไง ไอ้ทุกคนนาราจะได้ฟัง
มันมีอยู่แล้ว
แบบเล่าแบบละเอียดนะ ตอนที่นาน้ำหนัก98เนี่ย98 99อ่ะคือมันเป็นน้ำหนักที่ช่วงที่อ้วน
อ้วนมาก
เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากมีแฟน
เออมันอันนี้แล้วไง
เป็นคนที่บ้าในความรักอ่ะ
ใช่
เราเป็นคนที่เราบ้าในความรักอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบความรักอยากมีแฟนอยากมีคนรักอยากมีคนที่เตะต่อยอยากมีคนที่แบบชอบเราจริงๆอ่ะท่านผู้ชมนาราผอมได้ไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อยากมีคนรัก จริง นี่ไงหอมได้ไง
นะคะ
เปลี่ยนไปเยอะมาก
ถ้าทุกคนอ่ะจะเชื่อนาราก็คือเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรพี่ฟังหนูนะ
เออ
อันเนี้ยหนูจะเล่าให้ฟังจากใจ เป็นคนที่ชอบแบบมีแรงบันดาลใจตัวเอง
อืม
อยากจะเป็นนี่อยากจะเป็นเหมือนคนอื่นชอบถ้าชอบใครคืออยากจะเป็นเหมือนกับคนอื่นหมดเลย
อาจจะเป็นคนนู้นอาจจะเป็นคนนี้ เออ
อยากทำตามเพราะมันคือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจของตัวเองอะ
ใช่
และฉันรู้สึกว่าตอนที่ฉันอ้วนอะฉันอยากมีแฟน ฉันอยากมีคนที่ชอบฉันมาก
เออ
ฉันอยากมีคนที่รักฉัน แต่ทำไมรู้ปะ ไม่มีใครที่เป็นแฟนกับฉันจริงๆจังๆถ้าฉันพูดตรงๆจากใจฉันเลยที่ฉันพูดนะ
อืม
ฉันอ้วน พอฉันอ้วนเนี่ยฉันเหมือนกับเธอสกปรกเพราะฉันจะมีเม็ดสิวฉันจะอ้วนหมายถึงฉันนะตัวฉันคนเดียวนะฉันจะเป็นคนดูเป็นกระเทยสกปรก
เออ
ผมเนี่ยจะมันกลิ่นตัวเปรี้ยว
เออ
แต่งตัวไม่ค่อยดูสวยสักเท่าไหร่
อืม
เนี่ยคือตัวฉัน
ใช่
และเหมือนถามว่าผู้ชายเย่เย่มารูเกะไหมมีนะผู้ชายเย่เย่อะมีแต่ไม่ค่อยหล่อ
เออ
ถ้าจะซื้อหล่อๆก็ไม่ค่อยกล้ากินเพราะว่ามันต้องซื้อกินมันต้องซื้ออะไรไม่ค่อ่ยกล้าซื้อกินเว้ย
และ ใช
พอเสร็จแล้วอะ ก็เลยเขินตัวเอง
อืม
ชอบ จนรู้สึกว่าเป็นนาราเคว่าเธอก็มีเกย์เข้ามาคนหนึ่ง
เออ
เกย์คนนี้เข้ามาให้ความหวังเราชอบเราแต่ไม่เคยมีอะไรกันเลยนะ
อืม
ฉันก็เลยไปหานางอยู่กับนางเช่าคอนโดอยู่ด้วยกันอะไรอยู่ด้วยกันหมดเงินไป 6-7 แสน
โอ้โห
ใช่
เป็นลม
หกหมดการที่หมด6 หมดหกจะยังไม่จบเท่านี้ หมดเงินไป6-7 แสนเนี่ยเพราะชอบเขานะ
ยอมมาก
ชอบรักอยากเขาเป็นแฟน
เออ
อยากอยู่ด้วยกันอยากนอนคอนโดอยากนอนกอดด้วยกันมันคือความใฝ่ฝันของเรานึกออกใช่ปะ เสร็จแล้วพวกเธอรู้ไหมทำไม
อืม
ชีก็ไม่มีคนอื่นชีก็ไม่ชอบเกย์ด้วยกัน
เออเนาะ
ฉันก็เลยรู้สึกว่าอ๋องั้นเราก็เลิกกันแล้วก็เข้าใจตัวเองมาตลอดเลยว่าเกย์คบกับเธออย่างเราไม่ได้
อืม
หนึ่งอาจจะเป็นเพราะเราไม่สวยหรอก ความคิดนารานะเราจะคิดว่าเราอะไม่สวยหนึ่งก็น่าจะใช่เพราะรูปลักษณ์ของเราเนี่ยคนจะบอกว่าเฮ้ยชอบกันที่นิสัยชอบกันเพราะ ความเป็นของตัวเองไม่จริงอะ
เออ
เราก็อยากได้แฟนหล่อเราก็อยากได้ผู้ชายหล่อดูดีดูดีนึกออกใช่ปะ
เออ
เขาก็อยากได้คนที่สวยเขาก็อยากได้คนที่เหมือนผู้หญิง นึกออกใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่ว่าเธอก็คบกับเกย์ไปเถอะแล้วเราไปหาคบกับชายแท้ดีกว่า
เออ
ฉันก็ตั้งสติกับตัวเองเว้ย ยังไงเราเป็นนาราเคก็เธอเรามีเงินคนต้องชอบเราอะ ก็เลยกลับมาอยุธยาได้เจอผู้ชายคนหนึ่งใน Facebook ฉันเนี่ยทักไปหาเลยว่าเธอฉันชอบเธอฉันซื้อบุหรี่ไฟฟ้าไปเลย150 ขวด
อืม
ผู้ชายก็ชอบแต่ผู้ชายยังไม่คุยฉันก็ซื้อรอบที่2อีก200 ขวด มาโบม่วงด้วยน้องกูขายฉ่ำเลย
เออ
เสร็จแล้วเนี่ย เธอก็ถามว่าสนใจพ่อค้าด้วยไหมครับ กูก็เลยรู้ว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เล่นกับกระเทย
เออ
ชอบกระเทย กูก็เลยอ่ะจิกก็คุยครั้งแรกโอนไปเลย40,000
อือหือ
ให้เขาไปสักตรงหน้าตรงนี้ให้เต็มตัวผู้ชายก็ไปสักเพราะเราอยากมีผู้ชายสักแขนสักขาตามสเปคเรา
อืม เออเราชอบเนาะ
ไม่กล้าให้เขาเจอเราด้วยนะ เพราะยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
อืม
จนตอนนี้ผู้ชายบอกว่าชวนเราไปกินข้าวฉันดีใจผู้ชายชวนฉันไปกินข้าวไม่อายฉันใช่ไหม
อืม
ไม่บูลลี่ฉันใช่ไหมเราก็มีความมั่นใจในตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
พอไปถึงผู้ชายก็ entertain ดีอะไรดี เราก็ตายใจ
เออ
แต่ก็ไม่เคยมีอะไรกับใครนะฉันก็ไม่เคยมีอะไรกับใคร เสร็จแล้วเนี่ย ผู้ชายก็พาฉันไปเจอเพื่อนเจออะไรเขาเพื่อนเขาก็ตอนคุยวันนี้ก็ยังคุยกับเพื่อนเขาอยู่ คุยในแบบฐานะพี่น้องนะ ชีก็ทำให้ฉันตายใจ ขอนอนบ้านผู้ชายผู้ชายก็ไม่ให้นอน
อืม
ไปนอนโรงแรมแบบเปิด 4-5 พันก็ต้องมีเพื่อนผู้ชายไปด้วยซึ่งมันก็ทำอะไรกันไม่ได้ จนก็ซื้อของแบรนด์เนมซื้อกระเป๋าครบรอบเดือนนึงก็ซื้อทองซื้อให้เป็นบาทๆเลย ฉันเลิศปะ แต่ยังไม่เคยได้คำบอกว่ารัก
เออ
ไม่เคยได้ยินคำว่านอนกอดกัน คนจะบอกว่าคนรักกันทำไมตอนกอดกันต้องนอนอ๋อนั่นมันคือการชาร์จแบตในตัวเองมันคือการ save พลังงานมันคือการสร้างความรัก ความอบอุ่นในคำว่าความรักได้แบบเต็มที่ นะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่ว่าเราคบกับผู้ชายคนนี้จนผู้ชายเนี่ยให้ฉันออกรถกระบะให้
อืม
ฉันซื้อให้หมดเลยรถแต่งรถอะไรฉันแต่งให้หมด จนผู้ชายบอกให้ฉันออกรถกระบะให้ทุกคนเชื่อปะ ฉันออกรถกระบะให้ 150,000 บาท
อืม
สักพักหนึ่งเขาบล็อกเฟซฉันเลย ฉันตกใจว่าบล็อกทำไมก็หาช่องทางติดต่อจนติดต่อเพื่อนได้ นางก็บอกว่านางมีเมียแล้ว
อืม
ฉันให้เพื่อนฉันสืบว่าเอามีเมียแล้วฉันก็เลยร้องไห้ ท้อใจตัวเองว่าทำไมต้องให้เขามาหลอกเราอะ
เออ
ทั้งที่เราเป็นคนที่รู้สึกว่าทุกคนมีคุณค่าหมดเลย
เออ
ทุกคนเกิดมามีคุณค่า ทุกคนเกิดมามีความสวย แต่อยู่ที่ว่าเราจะแสดงความสวยของเราออกให้เขาดูในรูปแบบไหนถึงจะถูกใจเขา
เออ
นาราเกิดมาเป็นสาวประเภทสองจริงๆแล้วนาราก็ต้องมีภาพลักษณ์ที่สวยดูดีเพื่อที่จะให้มีแฟนหล่อ ถ้าในโลกในพูดถึงเรื่องตอนที่นาอวบหรือว่าดูสกปรกเนี่ย นาราก็มีคนเข้ามาแต่สเปคที่เขามาชอบนาราเนี่ยนาราอาจจะไม่ถูกใจเขา นาราอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เป็นตัวเขา เราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากได้ความรักแบบไหน เราก็ต้องทำให้ตัวเราดี
เออ
ในแบบคนที่เรารักเขาเขาชอบเรา
อืม
นึกออกใช่ปะอย่างผู้ชายคนนี้เขาชอบผู้หญิงที่เป็นแบบนี้นะถ้าเรารักเขาจริงๆอ่ะเราก็ทำในแบบตรงสเปคให้เขาชอบให้เขาชอบแต่ถ้าเขาไม่ชอบก็ปล่อยหาคนอื่นเพราะผู้ชายหล่อๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวในโลกทุกคนเห็นปะเวลาเรามีแฟนอย่างเงี้ยพอเราไปเราก็เจอคนหล่ออีกแล้วคันอีกแล้วไปเจอคนหล่อคนนี้อีกแล้ว
อืม เออ
นางรู้สึกว่านางไม่อยากเป็นคนโง่ละเงินก็ไม่มีละ
อืม
ไม่มีงานไม่มีเงินละ ยืมแม่ฉันให้ผู้ชายด้วย40,000ผู้ชายไม่หมด เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ละจุดบกพร่องฉันมีอะไรบ้างอันหนึ่งฉันอ้วนสองฉันมีกลิ่นตัวสามฉันเป็นคนที่ดำและมีสิวเยอะอันดับแรกนาราเคลียร์เรื่องผิวก่อน พอนาราเคลียร์เรื่องผิวเคลียร์อะไรก็ค่อยๆดูแลตัวเองแล้วก็ควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักแล้วก็กินอาหารเสริมนิวทริแคปตัวคือนิวทริแคปเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้นาราเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีนะคะตัวนี้ 2-5 กิโลเนี่ยใน1กล่องคือลดได้แน่นอนถ้าคุณควบคุมน้ำหนักควบคุมการดูแลของตัวเอง แล้วก็กินอาหารเสริมออกกำลังกายดูแล รูปร่างเรารักตัวเอง